พี่ผมเลี้ยงพี่ทั้งบิลเลย ถูกต้องครับ ถูกต้องครับพี่ เอายำทะเลรวมใหญ่ให้น้องเขาอีกที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาคุยกับพี่หน่อย สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการกินกับเครา Outing นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโลตัสศรีนครินทร์นะครับ ร้านยำร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านมิ้นยำแซ่บนะครับ เป็นร้านยำที่วันหนึ่งขายหมดไม่เคยเหลือเลย เรามาดูกันว่ารสชาติเขาจะเด็ด แค่ไหน เอาละครับ ตอนนี้ยำก็มาอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะ มียำไข่แดงนะครับ ยำทะเลรวม ยำหอยแครง ยำมาม่า หมูยอ แล้วก็ยำทะเล แล้วก็มียำปลาแซลมอน รสชาติโดยรวมของยำนะครับ คือมันเป็นยำที่ข้น มันเลยทำให้รสชาติเนี่ยติดทุกอนูของของของสิ่งที่เราตักกินเข้าปาก อ่ะ อันนี้ยำมาม่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปคุยเจ้าของร้านกัน วันนี้เรามาดิบๆแล้ว สตรีทฟู้ดเถื่อนๆเลย น้อง น้อง มาคุยกับพี่หน่อย <laughs> ทำไมถึงมาขายยำครับ
มิ้นชอบกินยำเวลาทำอาหารเนี่ยเขาก็จะทำถึงเครื่องรสชาติแล้วทุกอย่างเราทำเองหมดไงปลาร้าน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วยำของผมคือไม่ได้ทำน้ำยำรอพี่
ทำสด
ทำสด
เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย แต่เรามีเมนูชูโรงเลย ลูกค้ามาต้องกินอ่ะ
ถ้าจะว่าชูโรงเลยอาจจะเป็นรวมทะเล
เออ เปิดเวลากี่โมง
อ่าผมจะมาเปิดประมาณสี่โมงเย็นนะพี่สี่โมงเย็นนี่คือจัดของอะไรเรียบร้อยหมดละ
อะไรที่คิดว่าทำให้เราคนเยอะ
ความความอร่อยในราคาที่ถูกพี่
เออ
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับ
ช่วยบอกลูกค้าทีนึงว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหน
อ่าร้านผมอยู่หน้าโลตัสศรีนครินทร์นะครับผมอ่าเส้นศรีนครินทร์เลยนะครับผมจะเป็นข้างฟุตบาทนะครับผม
โทรสั่งได้
โทรสั่งได้เลยครับถามว่าส่งฟรีไหมไม่ได้ส่งฟรีครับก็จะมีวินมอมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
อ่าเอาล่ะครับ นี่ก็เป็นร้านยำอีกร้านหนึ่งครับที่ผมมากินแล้วผมรู้สึกชอบมากยังไงก็ขอขอบคุณน้องด้วยนะครับ
ครับพี่ตั้มขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้ผมพูดกับกล้องไว้ว่าใครมาสั่งคนแรกอะผมจะเลี้ยง
ครับ
เราเลี้ยงเขาทุกบิลเลย เขาสั่งอะไรเราเลี้ยงหมด สวัสดีครับพอดีว่าตอนที่ผมทำรายการอยู่ผมบอกว่าถ้าใครมาสั่งต่อจากเนี้ย ผมจะเลี้ยงเลยคุณสั่งไปกี่อย่าง
อย่างเดียวค่ะ
ผมให้คุณสั่งอีกอย่างหนึ่ง
เอาปูม้า
ยำปูม้านะครับใส่กุ้งไหมเอานี่ดีกว่า กินทะเลทุกอย่างป่ะ เอายำทะเลรวมใหญ่ให้น้องเขาอีกที่หนึ่งนะครับพี่ครับ ผมจะถามคำถามพี่ถ้าพี่ตอบถูกผมจะเลี้ยงฟรีๆเลยนะครับตอนนี้กี่โมงครับห้ามดูนาฬิกานะครับ เดาเอาครับ
เอ่อหกโมงค่ะ
หกโมง
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
หกโมงยี่สิบ
หกโมงยี่สิบตอนนี้เวลาหกโมงสองนาทีครับ พี่ผมเลี้ยงพี่ทั้งบินเลยไหนๆพี่ร่วมรายการผมขออนุญาตเลี้ยงพี่ด้วยกันเดี๋ยวเอาทะเลรวมใหญ่ให้พี่คนละถุงนะครับ ผมมาจากรายการเลยครับ
กินกับเครา
โอเคถูกต้องครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยงครับขออนุญาตถามหน่อยครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงพี่เลยถ้าพี่ตอบคำถามผมถูกนะครับไข่ใบเนี้ยถ้ามีลูกออกมาจะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ไม่มีลูกครับพี่
ถูกต้องครับพี่โอเคผมขออนุญาตเลี้ยงพี่เลยนะครับ ต้องยอมรับว่ายำเขาอร่อยจริงๆครับแล้วก็เผ็ดแซ่บฝากด้วยนะครับน้องมิ้นยำแซ่บนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการกินกับเครา Outing Street Food นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเจอผมที่ไหนคุณอาจจะได้กินฟรีที่นั่นนะครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย